พวกคนนอก ไม่คู่ควรกับโลกนี้ สักวันการเดินทางก็ต้องสิ้นสุดลง แต่ก่อนที่อบิสจะกลืนกินบัลลังก์ สงครามของฉันกับกฎแห่งสวรรค์ คงไม่มีวันจบสิ้น
นายท่าน แผนการนำมังกรแห่งตะวันออก มาเป็นอาวุธสงครามกำลังมีปัญหา
เทพแห่งลมเหรอ เขาจะกลับมาครองบัลลังก์เพื่อมังกรตัวนี้งั้นเหรอ
ไม่ หากเป็นเทพท่านนั้นเราคาดการณ์ล่วงหน้าไว้แล้ว แต่น่าเสียใจนักที่อุปสรรคเหนือการคาดการณ์นี้คือพี่ชายท่านเอง
เจ้าคนนอก การเดินทางของพวกเจ้าสิ้นสุดที่นี่แหละลูมิน แล้วเราจะได้พบกันในที่สุดท่านพี่ แต่ไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ตอนนี้ ไว้เจอกันเมื่อการเดินทางครั้งนี้จบลง เมื่อทุกอย่างนั้นเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลานั้น พี่ต้องเข้าใจฉันอย่างแน่นอน